อำนวยการสำนักงานศึกษาธิการภาคเจ็ดท่านประหยัดพิมพานะคะให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟ ในค่ำคืนวันนี้นะคะมิฉะนั้นดิฉันหวังว่า พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้คงจะ ร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานแล้วก็ทำเต็มที่นะคะลำดับขั้นตอนที่สองนะคะก็ พิธีกรจะเชิญหมู่บริการจุดไฟนะคะวันนี้เราจุดไฟจริงๆกองไฟที่อยู่ข้างหน้าก็น่ารักเป็นไฟจริงๆทำให้เห็นจริงๆนะคะเวลาท่านไปทำที่เวลาท่านมอบหมายให้วิทยากรไปทำท่านก็ดูความเหมาะสมกันแล้วกันว่าลูกเสือนั่งขนาดไหนผู้เข้าอบรมมีเยอะไหมนะคะอันนี้ทำพอเหมาะพอควรกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะ พอกลุ่มบริการจุดไฟเสร็จหน้าก็น่ารักเป็นไฟจริงๆทำให้เห็นจริงๆนะคะเวลาท่านไปทำที่เวลาท่านมอบหมายให้วิทยากรไปทำท่านก็ดูความเหมาะสมกันแล้วกันว่าลูกเสือนั่งขนาดไหนผู้เข้าอบรมมีเยอะไหมนะคะอันนี้ทำพอเหมาะพอควรกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะ พอกลุ่มบริการจุดไฟเสร็จนะคะ พิธีกรก็จะออกไปเชิญท่านประธานเพราะ นี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ จุดไฟเพื่อที่จะ ใช้ใน กิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟนะคะ แสงไฟเป็นนิมิตหมายที่เราจะร่วมกัน ทำกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของรายวิชานี้นะคะ กองตรง
จาก ทิศเหนือ สู่ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ขอเดชะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลก จงดลบันดาลให้กิจการลูกเสือ ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งสี่ทิศ ดุจเปลวเพลิงที่ส่อง สว่างรุ่งโรจน์ อยู่นี้ บัดนี้ได้ว่าเป็น วาระฤกษ์อันควรแล้ว ข้าพเจ้า ขอเปิดชุมนุมรอบกองไฟ ของผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ขั้นผู้ช่วย ผู้ให้การฝึกอบรม วิชาลูกผู้กำกับลูกเสือรุ่นที่หกแปดเก้าณ บัดนี้
ฟู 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 หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุ่ง ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ต้องเกียรตินาม ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี เชิญนั่งค่ะ เชิญท่านผอ เชิญกลุ่มบริการที่ทำหน้าที่เป็นหมู่บริการแห่พวงมาลัยพุ่มสลากค่ะ
ตั้งแถวเลยนะครับ พวงมาลัยสวยงามมาก
เอาชี้พร้อมกันดังๆเลย กลองยาวเราหาไทยเสียงดังไกลกูร้องก้องดังกลองยาวเราหาไทยเสียงดังไกลกูร้องก้องดังยิ่งฟังยิ่งฟังหัวใจพี่คร่ำครวญหา ชิงชาบกับฟ้องเสียงเรียกร้องเชิญชวนให้มารวมขบวนลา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 ให้มารวมขบวนแห่พวงมาลัยลูกเสือมา ลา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  แห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเราแห่เอ้ยมาลายแห่รอบกองไฟเวียนขวามือเราเธอเธอกองยาวสนุกเกลียวกราวนักหนา หากเป็นบังเอิญมาไหลได้เดินผ่านหมู่ใด
ก็ออกมารำหน่อยเป็นไร
ลาลา ลาลา
ลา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 
รำหน่อยเป็นไรเพื่อเป็นแรงใจคนเฮมา
ลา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 
บวนลำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮา
ขบวนลำไป
เวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮาจำไว้นะเวียนขวาตามเข็มนาฬิกาหมุนไป
เวียนทักษิณาวัตรประเพณีโบราณท่านว่าไว้เป็นมิ่งมงคลของชาวไทยลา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 เป็นมิ่งมงคลของชาวไทยแห่พวงมาลัยลูกเสือมา
ลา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 
ลาลา ประธานมานั่งรอภูมิใจที่หนอที่ท่านให้เกียรติมาประธานมานั่งรอภูมิใจที่หนอที่ท่านให้เกียรติมาพวกเราเพื่อนหน้าที่เดินทางมาอย่ารีรอ รีบนำพวงมาลัยมอบให้ประธานท่านสวมคออีกทั้งอุ้มสลากหนอลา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 อีกทั้งอุ้มสลากหนอเพื่อขอประทานท่านเสียงหายประธานมานั่งรอภูมิใจที่หนอที่ท่านให้เกียรติมา ประธานมานั่งรอภูมิใจที่หนอที่ท่านให้เกียรติมา พวกเราทั่วหน้าที่เดินทางมาอย่ารีรอ รีบนำพวงมาลัยมอบให้ประธานท่านสวมคออีกทั้งอุ้มสลากหนอลาลาลา ลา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  สลากหนอเพื่อขอประทานท่านเสียงไทย
ขึ้นมาท่าพร้อมกันค่ะ
พวงมาลัยสวยงามนะครับ
ค่ะสมกันกับถือบดีค่ะ
ถือว่าสวยงามด้วย
แล้วก็เหมาะสมประธาน
สลากก็ ยิ่งสวยครับ
มากนะคะ
ท่านประธานคงจะจำได้นะครับคนถือพวงมาลัย
ค่ะขึ้น
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
นะคะ แล้วก็กลับมางานขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มบริการ เราได้รับเกียรติจากกลุ่มที่ห้าที่ทำหน้าที่เป็นหมู่บริการในการแห่พวง